สวัสดีครับอาจารย์ พวกเองมาข้า มีอะไรก็พูดมา ช่วยตัดสินเกมนี้หน่อยครับ
อาจารย์ต้องมาช่วยตัดสินแล้วแหละ
ได้ดิ เริ่มเลย
วันเนี้ยเจ้าแพ้ข้าแน่ เดี๋ยวจะให้ดูของจริง
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า วันนี้เจ้าไม่รอดแน่ ข้าพาลูกพี่ของข้ามา <laughs> จริงไหมลูกพี่
น่าจะไม่จริง
ลูกพี่ตัวตักกะปิดเดียว
แต่ทว่าทำไมลูกพี่ตัวเล็กจัง
เพราะลูกพี่ไม่ดื่มนม
เดี๋ยวจะสั่งสอนให้กลับบ้านไม่ถูกเลย
พร้อมแล้ว แกไม่รอดแน่ ลูกพี่ ลูกพี่ใช้ตัวอะไรครับวันนี้
แลนเดกเกอร์
ลานเดกเกอร์
ผมใช้วิสาดแอโร่
มาลุย
แค่เจอของข้าเองก็หนาวแล้ว ฮักบัตเตอร์ อุ้ย มาเลือก ดาดักเตอร์ ลุยเลยลูกพ่อ Ready set 3 2 1 go
ชุด
ชุด
โอ้โห เริ่ม
ฮะ มันเป็นไปได้ไง บัตเตอร์ลูกพ่อ
ไปฝึกกันใหม่น้อง
กลับบ้านกันนะลูก ไม่เอาแล้ว บ้าแล้ว